สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือต้นสะเดาหน้าบ้านตัวเล็กเองจ้า ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่าวันนี้ตัวเล็กจะทำเมนูอะไร นู่นจ้ายายปุ่นกำลังเก็บดอกสะเดาอยู่ ดอกสะเดาของเรามีแต่ดอกตุมๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกสะเดามันก็อยู่สูงสูงยายปุ่นก็พยายามเก็บให้ได้เลยค่ะ เราก็เก็บผักสะเดาได้เยอะแล้วนะคะ ดูสิคะดอกสะเดาของเราดอกสวยมากๆเลยค่ะ และมันก็ไม่ค่อยขมด้วยนะ เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือน้ำปลาหวานนั่นเองค่ะทำจิ้มกับผักสะเดาเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็อร่อยด้วยนะ นี่จ้าตัวเล็กต้มน้ำลวกผักสะเดาก่อน น้ำปลาหวานสูตรยายปุ่นเองเลยนะจ๊ะ ก็มีพริกหอมกระเทียมแล้วก็ถั่วลิสงและตามด้วยกะปินะคะตำให้มันแหลกเข้ากันไปเลยจ้า เดี๋ยวตัวเล็กเอาผักสะเดาไปล้างน้ำสะอาดก่อนนะคะ ดูสิคะผักสะเดาของเราทำไมมันมีแต่ยอดสวยๆขนาดนี้ก็ไม่รู้ ถ้าใครอยากกินก็มาเก็บได้นะคะ หน้าบ้านตัวเล็กเอง ล้างเสร็จแล้วตัวเล็กก็หักก้านออกแล้วก็เอามาลวกกับน้ำร้อนเลยจ้า ผักสะเดาอ่ะภาษาบ้านตัวเล็กเขาเรียกว่าผักสะตังนะจ๊ะ เพราะว่าตังอ่ะแปลว่าขมจ้า ก็เลยกลายเป็นผักสะตังซะเลย ตอนนี้ผักสะเดาของเราก็เริ่มเป็นสีเขียวแก่แล้วนะคะ ตัวเล็กก็จะตักขึ้นมาใส่ถาดไว้เลยจ้า ถ้าต้มไว้นานกว่านั้นมันก็จะเป็นผักต้มนะคะ มันจะไม่ใช่ผักลวกเนาะ แล้วมันก็จะเละแล้วมันก็จะไม่ค่อยอร่อยจ้า ตัวเล็กชอบกินมากๆเลยนะคะ น้ำปลาหวานอ่ะชอบชอบ เพราะว่าปีหนึ่งมันก็จะได้กินแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าผักสะเดามันออกแค่ปีหนึ่งครั้งเดียวแค่นั้นเอง แล้วตัวเล็กก็เอามาแช่น้ำเย็นไว้เลยจ้า มันจะได้ดูเขียวแล้วก็สดตลอดเวลาเนาะ ต่อไปยายปุ่นก็จะมาทำน้ำปลาหวานแล้วจ้า ก็เอาเครื่องที่เราตำลงมาคลุกกับน้ำมันนะคะหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ตะหลิวก็มีนะคะ แต่ว่ายายปุ่นไม่ใช้ใช้ช้อนเอาเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ พอเทน้ำเปล่าลงไปแค่นั้นละค่ะ ฟันลอยฟุ้งเลย น้ำปลาหวานสูตรยายปุ่นนี่คืออร่อยที่สุดในสามโลกแล้วค่ะ แล้วเราก็มาปรุงรสใส่ผงชูรสลงไป ตามด้วยน้ำตาลหลายๆช้อนหน่อยค่ะ พอให้มันหวานๆและก็เขี่ยเขี่ยไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้เนาะ แล้วก็เอาน้ำปลามาใส่ลงไปเลยจ้า พอเค็มๆนิดนึงรสชาติมันก็จะออกมากลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ แล้วมันก็จะมันๆถั่วลิสงด้วยนะ เวลากินนะอร่อยดี พอทำเสร็จแล้วแม่ก็ตักใส่ถ้วยน้อยๆเลยจ้า พอทำน้ำปลาหวานเสร็จรถกับข้าวก็มาขายกับข้าวพอดีเลยจ้า แม่ก็ซื้อมะเขือกับลูกชิ้นแดงจ้า มะเขือนี่เอาไว้ตำป่นมะเขือนะคะ ส่วนลูกชิ้นแดงเนี่ยเอาไว้ทอดให้เด็กๆว่าไปก็ดีเหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อไกลค่ะ เขามาขายถึงหน้าบ้านเราเลย สบายไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ เมนูต่อไปก็เป็นเมนูผัดผักกะหล่ำดอกใส่ไข่นะ ไข่นี่เป็นตัวประกอบแค่นั้นแหละค่ะ ส่วนมากจะกินแต่กะหล่ำดอกเนาะ ผัดเสร็จแล้วมันก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ท้องร้องจอกๆเลยค่ะ ตอนนี้ ดูน้องนาทีสิคะเลิกเรียนมาก็มาเล่นกับหมาน้อย นาทีบอกหมาน้อยเป็นโจรผู้ร้าย นาทียิงมันทิ้งซะเลย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่ ดื้อแค่ไหนแม่ก็รัก แล้วก็ชอบบ่นว่าแม่ไม่รัก แม่มีลูกแค่คนเดียวแม่ก็รักมากที่สุดอยู่แล้วจ้า ขี้งอนขี้น้อยใจเป็นที่หนึ่งเลยเจ้าเด็กเนี่ย เดี๋ยวต่อไปตัวเล็กจะไปทอดไก่ให้เด็กๆก่อนนะคะ น้องไก่นี่ซื้อมาจากรถก็มาขายหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ น้องไก่เนี่ยเขามาขายเราก็ซื้อเนาะ เราไม่ต้องไปตลาดให้เปลืองเงินเปลืองทองเยอะเนาะ เด็กๆเรียกร้องนะคะ น้องไก่ก็เลยทอดให้กินซะเลยค่ะ ว่าไปวันนี้ชุดที่ตัวเล็กใส่อะก็สวยดีเหมือนกันนะคะ สีชมพูหวานดีจ้า ตอนนี้ตัวเล็กก็ทำการพลิกน้องไก่ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเล็กกลัวมันไหม้ ค่ะ แล้วตัวเล็กก็เต้นให้น้องไก่ดูก่อนนะคะ น้องไก่จะได้อร่อยเนาะ ตัวเล็กก็พูดไปเรื่อยแหละนะ ดูสิคะน้องไก่น่ากินมากๆเลย พอถึงเวลาหกโมงเย็นแล้วก็มาล้อมวงกันกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า กับข้าวเยอะแยะเลยสำหรับคลิปนี้ตัวเล็กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ